สวัสดีครับพบกับรายการกิจชีวิตกลับด้านกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัย ในช่อง Facebook ดรกฤษพลเดชวิสัยและช่อง YouTube กริชโพสต์ Channel นะครับ ท่านใดที่ชมใน Facebook แล้วนะครับก็ขอให้เข้าไปชมใน YouTube ด้วยนะครับเพื่อไปกดไลค์ กดติดตามกันนะครับตอนนี้ก็มีสมาชิก เจ็ดหมื่น กว่าคนแล้ว ก็เหลืออีก ไม่เท่าไหร่ก็จะเป็น เจ็ดหมื่นห้าพัน คน เรื่องราวที่จะนำเสนอในวันนี้นะครับก็จะเป็นการวิเคราะห์ข่าวซึ่งเป็นข่าวในกระแสเป็นข่าวที่เป็นประเด็นร้อนแรง ในปัจจุบันในมุมมองของผม จะผิดจะถูกนะครับมันก็ เป็น ความคิดเห็นของผู้ชมผู้ฟัง ผมมีหน้าที่นำเสนอ ถ้าชอบใจ ก็ชื่นชมมานะครับถ้าเกิดว่า มันไม่ถูกใจมันไม่ตรงประเด็นก็คอมเมนต์มาได้ เรื่องราวที่ผมจั่วหัวก็คือเรื่องว่าการที่กราดยิงกันที่หน้า ร้านเหล้า ร้านหนึ่ง เป็นร้อยร้อยนัด นั่นมันของจริงหรือของปลอม คำว่าของจริงของของปลอมของผมนั้นมันเกี่ยวกับว่าไอ้คนที่ยิงเนี่ย มันตัวจริงหรือตัวปลอม มันเป็นนักเลงจริงหรือนักเลงปลอม เรื่องของเรื่องก็ไม่มีอะไรนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดาของกลุ่ม ซึ่ง เป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งมีโปรไฟล์เป็นนักเลงบางคนก็เคยติดคุกติดตารางมาแล้ว บางคนก็อยู่ในระหว่าง คดีประกันตัวออกมา ที่นั่นก็คือที่จังหวัดอุบลราชธานีซึ่งในย่านนั้นก็จะเป็นร้านเหล้าหลายร้านติดติดติดกันห่างกันไม่มากในร้านเหล้าก็จะมีกาด กาด ถ้าเป็นภาษา ร้านเหล้าก็คือกาดจริงๆก็เป็น security ก็คือผู้ที่ดูแลผู้ที่อำนวยความสะดวก ของร้าน แล้วก็คอยห้ามปรามไม่ให้แขกทะเลาะเบาะว้างกันกาดนี้ก็เลยต้อง ใจถึง หน่อยแต่บางครั้งกาดก็เป็นคนไปกระทืบ นักท่องเที่ยวเองก็มีเพราะว่านักท่องเที่ยวที่มาเดินมากินบางทีมันก็กวนส้นตีนมากๆเมาแล้วพูดจาไม่รู้เรื่อง ก็สมควรที่จะโดนกระทืบแต่มันไม่ควรที่จะรุนแรงมันก็ควรจะหอมปากหอมคอก็พอ หลายคนก็เสียคนเพราะเป็นกาด ในยุคก่อนนั้น ก็จะใช้ทหารเป็นกาด ระดับชั้นประทวน ตอนนั้นก็ยังออกมาทำมาหากินได้ มีครั้งหนึ่งก็ไปมีเรื่องกับแขก อันนี้ผมอยู่ในเหตุการณ์ อยู่ในช่วงระยะนั้น มีเรื่องกับแขกแขกที่มาก็เป็นวัยรุ่น ก็ดันไปพลั้งมือ ไปกระทืบเขาตาย แต่วัยรุ่นคนนั้นดันเป็นนักเรียนนายร้อยพ่อเป็นนายพล กาด ที่เผลอไปกระทืบเป็นจ่า ก็เลยโดน จับไปขังคุกทหาร ถึงวันเกิดลูกชายทีก็เรียกตัวมาตบกะโหลกมาเตะปากสักทีแล้วก็ถีบกลับเข้าไปในคุก เป็นอย่างนี้จน จ่าคนนั้นก็ตรอมใจตายในคุก นั่นเป็นเรื่องในอดีตในปัจจุบันนี้ก็ไม่มีทหารที่ประจำการอยู่ไปเป็นกาดแล้วเพราะถ้าเกิดผู้บังคับบัญชารู้ ก็จะถูกทำโทษ ขับมาเรื่องของ ที่อุบลนะครับ อุบลเป็นยังไงอุบลก็คือเรื่องของเรื่องก็มีมันไม่ใช่สองแก๊งนะจริงๆมันเป็นรวมกันหมดแหละ แล้วมันไม่ได้กาดที่คุมร้านเหล้าด้วยนะ ข่าวมันแบบไม่ชัดเจนจริงๆกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนักเลงกลุ่มที่เป็นกาดนั่นแหละ เขาก็จะรู้จักกันหมดแหละ แล้วคนนี้ก็ไป ดูแลร้านเหล้าคนนี้คนนี้ไปดูแลเหล้าคนนั้นเวลามีงานประจำปีมีงานดนตรีคอนเสิร์ตอะไรก็จ้างกลุ่มพวกนี้ไปดูแล ความปลอดภัย นะ แล้วก็มีการทะเลาะกันมีปากมีเสียงกัน มีการว่าไม่ให้เกียรติกันไปตบเด็กในร้านซึ่งอีกคนดูแลอยู่ทำนองนี้แล้วก็เคลียร์กันไม่ลงวันนั้นเป็นวันนัดเคลียร์ใจแต่ปรากฏว่า คนที่ตายไม่ยอมจะเอาเรื่อง ก็คือจะเอาเรื่องไอ้คนที่มีเรื่องด้วยที่ไป กระทืบคนในร้านที่เขาดูแลอยู่ก็คือจะเอาถึงตายเลย ภาษานักเลงก็มึงอยู่ไม่ได้ มึงต้องหนีไปเลยอย่าให้กูเห็นหน้านะกูเห็นมึงตายทำนองนี้คุยกันไปคุยกันมา ต่างคนก็ต่างมีศักดิ์ศรี ก็เลยมีปากเสียงคุยกันไม่จบ คนที่บอกว่าเป็นคนกลางนั่นเป็นคนกลางไม่จริงคำว่าคนกลางนั่นเป็นต้องเป็นคนที่มีอิทธิพลจริงๆต้องเป็นคนมีระดับจริงๆถึงจะเคลียร์สองกลุ่มได้แต่นี่มันไม่ได้เจ๋งจริงเคลียร์ไปเคลียร์มาก็ไปมีเรื่องกัน ก็มีการชกต่อย แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้น กลุ่มคนที่ไม่ยอม คนคนนั้นน่ะก็ตาย พอตายไปคราวนี้ก็ต่างคนก็ต่างมีพวก คนที่ตายก็อยู่ร้านที่ไก่เกลี่ยเนี่ยคือเป็นเจ้าถิ่น ก็มีการยิงกัน เป็นร้อยนัดรู้ได้ไงเป็นร้อยนัดเขาเก็บปลอกกระสุนมา ถ้าปลอกกระสุนร้อยนัดก็คือร้อยนัดไม่มีใครไปนั่งนับหรอก ก็ยิงกันไป ปรากฏว่ามีคนตายเพิ่ม อีกคนหนึ่ง ในเหตุการณ์แล้วก็ไปตายในโรงพยาบาลอีกคนหนึ่ง ก็รวมทั้งสิ้นตายสามคน คนแรกก็เป็นต้นเรื่องที่ไม่ยอมเนี่ยตาย อีกสองคน ก็เป็นคนที่มากับฝ่ายตรงข้าม ตายไม่รู้จะโดนลูกหลงหรือ หรือด้วยความตั้งใจไม่รู้สรุปก็ตายไปสามคน กลุ่มที่เป็นเจ้าถิ่นก็มีอยู่ประมาณห้าสิบกว่าคนส่วนกลุ่มที่มาเคลียร์ก็มีสิบกว่าคน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ผู้บัญชาการจังหวัด สั่งย้ายรองผู้บัญชาการจังหวัด ผมก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ย ผู้บัญชาการจังหวัดสั่งย้ายรองผู้บัญชาการจังหวัดคือจริงๆคนที่โดนย้ายมันก็ต้องเป็นผู้กำกับ แล้วก็ห้าเสือ รองผู้กำกับ ปราบปรามรองผู้กำกับสืบสวนสารวัตรปราบปรามสารวัตรสืบสวน แล้วก็ผู้กำกับแต่นี่ ห้าเสือไม่โดนแต่ไปโดนรองผู้บังคับ การจังหวัด ซึ่งใหญ่กว่าผู้กำกับ ก็งงๆแล้วก็ไม่รู้มีเหตุผลอย่างไรหรือว่าผู้บังคับการจังหวัดรู้ว่า รองนี่ มีส่วนรู้เห็นเป็นใจ กับเรื่องนี้หรือเปล่า ก็ไม่รู้ไม่ทราบได้ นะครับ ที่ผมบอกว่าของจริงหรือของปลอมของจริงหรือของเล่น ยิงกันเป็นร้อยนัด มีตาย ไอคนที่ตายในเหตุการณ์น่ะ คนหนึ่งละ และร้อยนัดเนี่ย อีกสองคน ยิงกันร้อยนัดมันต้องตายเป็นสิบสิบคนเผลอๆมันต้องตายหงตายห่าหมดเลย ถ้าเป็นยิงกันแบบนี้ แสดงว่า ยิงไปอย่างนั้นแหละ ไม่ได้เป้าหมายอะไรยิงสุ่มๆสุ่มๆไปจะเข้าไปก็กลัวโดนยิงก็ไม่กล้ากล้ากล้ากลัวกลัวกล้ากล้ากลัวกลัวก็ยิงไปอย่างนั้นแหละหมดกันเป็นทั้งสองฝ่ายก็เป็นร้อยร้อยนัด แล้วก็ไม่มีใครตายเลยดีนะที่ไม่มี วันนั้นสงสัยไม่มีแขก เพราะมันเป็นร้านเหล้า หรือมันยังไม่มีไม่ไม่ถึงเวลาที่จะเปิด ถ้ามีแขกก็ชิบหายเลย ตายหงตายหากันเยอะดีนะไม่มีคนเดินผ่านไปผ่านมาโดนลูกหลงก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี มากๆผมไม่ได้ สะใจนะไม่ไม่ไม่ได้ด้อยค่านะที่มันมีคนตายแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่ายิงยังไง ยิงกันยังไงไม่มีคนตายเลย นะมีนกนักตายมั้งหรือเปล่า มีหนูมีอะไรตายมั้งเปล่าคือยิงขึ้นฟ้า หรือยิงลงพื้นก็ไม่รู้ นะครับ ผมเคยมีเพื่อนเป็น ทหาร เคยเล่าให้ผมฟังว่าเวลาไปรบเนี่ยสมัยก่อนมันก็จะมีมีรบกันอยู่บ้างป่าปลายก็คือ รบกันแถวแถวชายแดนไม่ได้ไปสงครามเต็มรูปแบบ ก็ลาดตระเวนไป ทางฝ่ายเราก็ลาดตระเวนฝ่ายเขาก็ลาดตระเวน นะก็มันก็จะมีช่วงหนึ่งที่คือไอ้เส้นแบ่งเขตเนี่ยมันใหญ่นะบางทีก็ล้ำกันไปล้ำกันมาก็เจอกันพอดีเจอกันก็ยิงกัน แต่การยิงกันมันยังไงรู้ป่ะผมถามเพื่อนผมว่ายิงกันยังไงวะ คือไม่เห็นหน้าหรอกรู้แต่มันอยู่ตรงโน้นอ่ะ ไอ้มันก็รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้แหละก็ยิงกัน ต่างคนต่างยิง ยิงกันไป เป็นชั่วโมง ปรากฏว่าไม่มีใครตายสักคน เพราะต่างคนก็ต่างกลัว จะลุยเข้าไปก็เดี๋ยวโดนมันยิงตายกูก็อยู่ของกูแต่กำบังไอ้มันจะลุยเข้ามามันก็กลัวโดนยิงตาย ก็ยิงกันอย่างนั้นแหละ ก็ไม่มีการตายกันสักคนผมก็ว่าไอ้การที่นักเลง ที่จังหวัดอุบลที่อยู่ในเหตุการณ์ เจ็ดแปดสิบคนก็คงจะเป็นอย่างนี้แหละ เพราะมันชุลมุนแล้วมันก็กลัวไง ยิงแล้วปืนเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้จะยิงง่ายๆนะแต่จะไม่ได้เป็นนัก ยิงปืนน่ะปืนมันต้องซ้อม ซ้อมแล้วมันถึงจะยิงได้ถึงจะยิงเข้าเป้า แล้วการที่จะยิงคนจริงๆอ่ะบางทีแชมป์นักกีฬายิงปืนก็ยิงคนไม่ได้พอเจอคนมันตื่นเต้นมันสั่นยิงไม่โดนก็มี เพราะว่า นักกีฬา ยิงปืนเนี่ยโดน พวกที่ไม่ใช่นักกีฬา เป็นนักเลงอันธพาลยิงตายหลายต่อหลายคนแล้วเวลามีเรื่องกัน สิ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังก็คือว่าไอ้เรื่องแบบนี้มันมีอยู่ ทุกจังหวัด มันจะมี security มีการ์ดมีอะไรพวกนี้อยู่ทุกจังหวัด แล้วแต่จังหวัดไหนดุไม่ดุ ส่วนมากจะไม่ดุนะ ส่วนมากการ์ดพวกนี้จะเป็นคนที่นิสัยดีนะมีความอบอ้อมอารีแล้วก็ช่วยเหลือ นักท่องเที่ยว เวลาผู้หญิงเมามามีผู้ชายไปลวนลามกาดนี่ก็จะเข้าไปช่วยไปไกล่เกลี่ย เวลาคนเมากันทะเลาะกันจะยิงกันกาดก็ไปไกล่เกลี่ย ส่วนมากนะแต่มีส่วนน้อย ที่มันจะเบ่งมันจะกลางก็เลยทำให้เกิดเรื่องเกิดราวขึ้น แต่เรื่องนี้ไม่มีอะไรหรอกครับ ที่อุบลเนี่ยมันก็จบไปด้วยดีแหละ คนที่ตายไป ก็ถือว่าเป็นวิถีนักเลง ก็ตายในหน้าที่ คนที่อยู่ เดี๋ยวตำรวจก็จับได้ว่าใครเป็นคนยิงเพราะเดี๋ยวมันก็ซัดทอดกันเองแหละ ก็ไปติดคุกติดตารางไปก็เป็นวิถีของนักเลงเหมือนกัน ไปอยู่ในคุก ออกมาก็ คนยิ่งนับถือเข้าไปใหญ่ เพราะการที่จะเข้าไปสายนี้มันก็มีเป้าหมายอยู่ข้างหน้าแล้วว่าจะเป็นอย่างไร เพราะเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อน พวกนักเลงพวกมือปืนพวกอะไรไม่อยู่ยันแก่ตายหรอก เดี๋ยวนี้มันโดนจับ เผลอๆก็โดน ยิงกันเองตาย เพราะฉะนั้นวิถีนี้อย่าเข้าไปได้ อย่าเข้าไปโดยเด็ดขาด มันไม่มีอะไรสนุกหรอก มันก็แค่ดูดีดูเท่อยู่ในกลุ่ม เท่านั้นเอง วันนี้ก็อยากจะเล่าแบบนี้แล้วก็จะตามที่ว่าทำไมรองผู้บัญชาการจังหวัดโดนย้าย แล้วผู้บัญชาการจังหวัดไม่ผิดเหรอ ไม่ผิดหรือไง ผู้กำกับไม่ผิดหรือไง ก็ไม่รู้นะครับ ก็จะมาเล่าสู่กันฟังในเรื่องแบบนี้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตาม ไลฟ์ของผมนะครับ ทุกตอน ก็พยายามจะนำเสนอเรื่องราวต่างๆที่ ไม่เหมือนใครเป็นประเด็นในแนวคิด ของผม ในความแตกต่าง ที่ไม่เหมือนข่าวอื่นๆนะครับท่านที่สนใจนะครับจะ ร่วมสร้างสายมูนะร่วมสร้างพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับก็บริจาคมาได้ หนึ่งพัน บาทจะเขียนชื่อนามสกุลติดที่ฐาน ถ้า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็บูชาองค์พ่อปู่แม่ย่าจะเป็นคู่หรือจะเป็นติดกัน ขนาดบูชา ลงองค์เล็กลงมาหน่อยก็คือองค์พญานาคเจ็ดเสียนห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท พระเครื่องก็พระนางพญาสยามเก้าสิบเก้าบาท พระนางพญาสยามครูบาบุญล้อมกับอาจารย์จ้ำศรีบูรพาเป็นผู้ปลุกเสกหม่อมหลวงวันชัยนวรัตน์เป็นประธานในพิธี ยังไงก็ inbox เข้ามาพูดคุยกันนะครับใน Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยวันนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ขอให้ทุกท่าน มีความสุขนะครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี